โอเค เทื่อหน้าจะได้ใช้ของ ดีแทค นี่ใช้อยู่แถวเอ่อพี่พี่เมืองชลอยู่เอ่อพี่พี่หนุ่มอยู่ไอ้แถวไอ้พัทยาบ่แม่นบ่ ถ้าใช้ ดีแทค แถวนั้นมันจะดีแม่นบ่โอเค เพราะว่าสาวไทยกลับบ้านยามใดน่ะสาวไทยสิใช้ของ True ของ ดีแทค เพราะว่าแล้วก็ของของวันลูกคอนี่โคตรแพงแต่ห่วยแตกห่วยแตกมากเติมเงินพันหนึ่งใช้อินเทอร์เน็ตบ่ทันเท่าใดเบิดหายวับแวบวับวับเลย เอ่อใส่ประแจให้เรานำแน่ พี่แนนนี่เอาประแจไหมเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้เนาะถ้าเกิดว่าถ้า ถ้าพี่แนนนี่ไปจับไม้จับมือเพื่อนๆพี่ๆแล้วเราถ้าจะเอาออกก็บอกแล้วจ้ะเด้อเดี๋ยวตอนนี้จะได้พี่แนนนี่จะได้จับไม้จับมือกับพี่ๆเขา เอ่อได้สะดวกก็ได้ดูจิ้มผ่านทางหน้าไลฟ์ไปเลยเนาะหรือไม่งั้นพี่แนนนี่ก็ฝากลิงก์พี่แนนนี่แปะไว้เลยตรงคอมเมนต์ด้วยจ้ะเด้อ พี่แนนนี่เอาเอาเอาเอ่อแปะลิงก์ของพี่แนนนี่ไว้ตรงคอมเมนต์เลยก็ได้จ้าพี่ๆเพิ่นจะได้กดเข้าไปเบิ่งเลยเด้อจ้ะเด้อ ของดีแท็กครับใส่ประแจให้เราแหน่ใส่ให้เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่มานิดถ้าพี่เพิ่นบ่มักบ่บ่อยากได้ประแจเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาแจ้งเองเนาะจ้ะเนาะ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็เก้ๆกังๆอยู่ก็อยากก็ถามเพิ่นล่ะแต่เพิ่นก็บ่ได้เห็นเว้าถึง เรื่องนี้ก็เลยก็บ่อยากเป็นอ่าคนหัวล้านลืนคู ลงแล้วไปเอาออกที่หลังบ้านได้ครับอ๋อโอเคผม ผมจับเลาแล้วครับโอเคจับหยังจับไม้จับมือถือแขนบ่จ้า พี่หนุ่มเว้าให้เบิดอย่าเว้าให้คิดปานนั้น อ้าว พี่พี่สลักกิจสงสัยแกไปเมากาวแล้วมั้งเนี่ยแกยังไม่กลับมาอีกเลย ขอบคุณขอบคุณห้าพันใจขอบคุณเอ่อหนึ่งหมื่นหนึ่งพันไลค์ด้วยจ้ะเด้อขอบคุณมากมายก่ายกองขอบคุณพี่ๆทุกคน ทุกคนที่เอ่ยนามมาแล้วก็ทุกคนที่เอ่อแสดงตัวตนและ ทุกคนที่ไม่แสดงตัวตนด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณมากมายก่ายกองขอบคุณหลายๆจ้า อ่าผมจับแล้วแล้วพี่อันนั้น พี่แน่นนี่ ระวังอันเสียผีเด้อหนุ่มเมืองชลระวังเสียผีเด้อระวังเพิ่นไหมเด้อไปจับเพิ่นน่ะ เออเพิ่นบอกฝากบอกว่าให้ดูคลิปให้จบถ้าคลิปสั้นหรือคลิปยาวก็ดูสามนาที หรือมากกว่านั้นก็ได้แล้วค่อยไปคอมเมนต์กดไลค์กดใจกด พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจอยู่กรุงเทพจ้า พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ ไม่เป็นไรจ้ะพูดไม่เก่งก็พูดเอาตัวหนังสือพูดแทนใจก็ได้จ้ะพี่จ๋า จับไม้จับมือกันเลยด้วยจ้าฝากช่องพี่มานิด เอ่อช่องพี่แนนนี่ช่องพี่หนุ่มเมืองชนแล้วก็ช่องพี่เอิญนะจ๊ะแล้วคนอะไรนะ เอ่อใจคนรอ แล้วก็พี่สลักจิตไดอารี่ ฝากจับไม้จับมือถือแขนกันด้วยจ้ะเด้อทำความคุ้นเคยทักทายรู้จักกันเนาะ พี่ๆทุกคนฉีดยากันหมดแล้วไม่ดุจ้า <laughs> ฉีดยาทุกคนแล้วไม่ดุ สาวไทยก็ฉีดยาเรียบร้อยแล้วหลายเข็มแล้วจ้ารอบสะดือแล้ว
My mom's having song.
เห็นพี่สลักจิตแกบอกว่าล้างแว่นเธอมามั่งนะบาสันมันก็จริงแหละมองไม่เห็น <laughs> มา มาแล้วลูก